หาดบางแสนแล้วค่ะ สวยมากสวยจริง ทุกคนคะ เดี๋ยวแพตตี้ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
มาค่ะคุณแพตตี้
พร้อมแล้วค่ะ เริ่มงานได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะมูมิก
ค่ะ
ทำไมให้แพตตี้ใส่ชุดนี้มา ชุดนี้ของซีน5ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะซีน5ค่ะ
แต่ชุดนี้ต้องเปียกน้ำนะ
รู้มุกมิกรู้ค่ะ แต่พี่หลินบอกว่าเราจะถ่ายซีน5ก่อนไม่ใช่เหรอคะ
สงสัยมันเข้าใจผิดแล้วพี่ซัน
ไปเรียกมา
ครับพี่
ไม่เอา
ไอลิน มานี่
อะไรโอ
แกไปไล่ซีนอะไรให้มุกมิก ฮะ เราจะถ่ายซีน2ก่อนแล้วค่อยถ่ายซีน5
เอ้า ฉันก็บอกมุกมิกแล้วไงว่าถ่ายซีน2ก่อน
ไม่ใช่ค่ะ พี่หลินบอกว่าจะถ่ายซีน5ก่อน
แกฟังผิดแล้วฉันบอกว่าซีน2
ไม่ใช่ค่ะ พี่หลินเป็นคนพูดเองว่าจะถ่ายซีน5ก่อน หนูก็เลยใส่ชุดนี้มา เปลี่ยนชุดนี้มา
ฉันว่าฉันบอกซีน2นะ
ไม่ใช่กระจัง
แต่ว่าน้ำขิงได้ยินพี่หลินบอกว่าให้ถ่ายซีน5ก่อนนะคะ แล้วก็ให้ถ่ายซีดีทั้งวันด้วย
นี่ไงน้ำขิงเป็นพยานได้ ทุกคนก็ได้ยินนะคะ
แต่ฉันว่าตอนฉัน
เฮ้ย จะเถียงกันทำไมวะ ใส่ผิดก็แค่เปลี่ยนแค่นั้นเองแพตตี้ครับ ผมขอโทษนะครับ ทีมงานผมไม่มีความรับผิดชอบเลย
ไม่เป็นไรค่ะ น้องหลินคะ ทีหลังเนี่ยเช็คให้ดีกว่านี้นะคะ
ขอโทษค่ะพี่แพตตี้
เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนละกันไปมุกมิก
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
เปลี่ยนอะไรหลายรอบ
มันเสียเวลา
โอ้ หลิน แค่5ฉาก ทำไมพลาดวะ
ขอโทษค่ะพี่ซัน
ไปทำงาน
เช็คดีๆทีหลัง
แล้วมายืนถอนหายใจอะไร ไป
ครับพี่ ไป
กาแฟไหมคะ
อะไร ไม่เอา ไป
คนน่ารักมักใจร้าย